โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เม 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 โอ้ โอ้ใครแกล้งหนู ใครแกล้ง ใครแกล้งใครแกล้ง ใครแกล้ง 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 เนี่ยใครแกล้ง ใครแกล้งนางสารยังเลยใครแกล้ง โอ้แม่รักแม่รักหนูลูกรักน้องตังคนเดียวอะจุบุจุบุจุบุจุ อะจุบุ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  อะจุจุจุ งงงงง อะกิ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  อะกิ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  กิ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  อะกิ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  โอ้ไม่แกล้งเล่นลูกไม่แกล้งหนูเล่นนะครับ แกล้งเล่นเฉยๆบ่นนะ <laughs> บ่นอะไรบ่นแม่แกล้งเหรอ เออบ่นนะดิ